สวัสดีครับ ก็จาก EP ที่แล้วที่ทำการเปลี่ยนชื่อของ weebly นะ บนมือถือปรากฏว่าไม่สำเร็จนะครับ เพราะว่าอาจจะเป็นที่แพลตฟอร์มของ weebly เองเนี่ยมีความรวน หรือว่ามือถือบนแพลตฟอร์มบนมือถือเนี่ยมันมี error นะครับ แต่คิดว่าคงไม่เกี่ยวกับมือถือนะ เพราะว่าผมใช้ไอ้ Note 10 Plus ซึ่งไม่ได้เป็นรุ่นที่เก่ามากนะ เป็นของปีที่แล้วนะ ก็ไม่ได้เก่ามาก คิดว่าเป็นปัญหาที่ตัวของเซิร์ฟเวอร์ของ weebly เองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าทำบนมือถือวันนี้อาจจะทำไม่ได้ แนะนำให้ทำวันพรุ่งนี้หรือว่าวันมะรืนนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ารีบอยากจะเปลี่ยนชื่อเนี่ย แนะนำให้ทำบนคอมพิวเตอร์ เดี๋ยววันนี้จะพาไปดูว่าทำบนคอมพิวเตอร์ทำยังไง ขั้นแรกก็ต้องเข้าเว็บ weebly ก่อนเนาะ ผมก็เข้ามาที่ weebly Copy อันนี้ไปแล้วก็วางนะครับปึ๊บ ระหว่างนี้ถ้าเรายังไม่เคยล็อกอินเขาก็จะให้เราล็อกอินอะไรให้เรียบร้อยเนาะ เสร็จแล้วพอเข้ามาปุ๊บเนี่ย มันจะมีหน้าจออย่างนี้ฮะ ก็คือเว็บไซต์ของเรานะผมตั้งชื่อว่า UIO อะไรเงี้ยนะ แล้วก็อันนี้คือชื่อเว็บไซต์ ซึ่งเมื่อกี้ผมแอบเปลี่ยนไปแล้วรอบหนึ่งคือทดสอบก่อนว่าเปลี่ยนได้ไหม เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ edit เว็บไซต์นะฮะ ตามหลักการก็คือเราจะเข้าไปที่ edit เว็บไซต์นะครับ คือ flow ของบนมือถือกับบนคอมพิวเตอร์เนี่ยอาจจะไม่เหมือนกันซะทีเดียวนะ เพียงแต่ว่าวิธีการมันคล้ายๆกัน เพราะนั้นดูหลักการเอาไว้ ส่วนว่าไอคอนหรือว่าเมนูจะเปลี่ยนไปยังไงเนี่ยไม่ต้องกังวลนะครับจำหลักการไว้แล้วเดี๋ยวเราไปมั่วเอานะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราไปที่ edit เว็บไซต์ครับผมปึ๊บไปที่ edit เว็บไซต์นะ สังเกตข้างบนเห็นคำว่า setting ไหมฮะ setting คือเว็บไซต์ของผมเนี่ยก็คือจะเป็นเว็บเดิมนะ จะมีแค่ไอคอนอันเดียวนะครับ เขียนว่าคลิกเนาะ เห็น setting ข้างบนก็ไปที่ setting จำได้ไหมครับว่าตอนที่เราทำในมือถือ เราเข้าไปที่เมนู setting แต่ว่าเข้าไป setting อีกที่หนึ่งนะ เพราะนั้นไม่เป็นไร จะเข้าไปที่ไหนก็ได้ ขอให้เข้าไปที่ setting setting แปลว่าการตั้งค่า ผมเข้าไปที่ setting ที่นี่จะเห็นว่าจะมี site address นะครับ เป็นชื่อก็คือ panda chef 2342 อะไรเงี้ยนะครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนตัวเนี้ยนะ คือเปลี่ยนชื่อ หรือว่าตรงนี้เขาเรียกว่า subdomain นะ คือตอนนี้เราไม่ได้จ่ายสตางค์ให้ weebly เนาะ เราก็จะได้เป็น subdomain ภายในเว็บไซต์ของ weebly นะครับ ถ้าเราอยากได้เป็นโดเมนของเราเองเราก็ต้องจ่ายเงินให้เขา หรือถ้าเราไปซื้อโดเมนของเราเอง พร้อมกับมีเซิร์ฟเวอร์ DNS เนี่ยเราสามารถใช้ชื่อของเราได้นะครับ ซึ่งราคาก็จะถูกกว่า เพราะว่าการที่มีโดเมนของตัวเองจ่ายรายปี แต่ถ้าซื้อกับเขาจ่ายรายเดือนนะครับ เอาล่ะ ผมไปที่ change change ก็คืออยู่ด้านขวานะ change มองเห็นไหม ตัวมันเล็กนะเห็นแล้วนะ ไปที่ change นะครับปุ๊บกด change เสร็จแล้วผมตั้งเลือกชื่อใหม่เลยครับ เมื่อกี้ Panda Chef ผมเอา Chef Panda แล้วก็ตัวเลขสักชุดหนึ่ง554421 อะไรอย่างนี้ แล้วผมลอง search ครับ กดปุ่ม search ว่าชื่อนี้พร้อมใช้ไหมปุ๊บ กด search ไป เอาล่ะ ข้างล่างเนี่ยคือเขาจะขายของนะเป็นโดเมนเนาะ แต่เราไม่เอาเราเลือกของฟรีนะครับ เราทำเป็น subdomain กดเลือกไปเลยตรงนี้ชุด เรียบร้อยแล้วเปลี่ยนแล้ว เราทดสอบในการกดลิงก์นี้ครับปุ๊บ ขึ้นไหม เรียบร้อย เห็นไหมตอนนี้จาก เชฟแพนด้าถูกเปลี่ยนเป็น Panda Chef เรียบร้อยแล้ว ดูนะฮะ เห็นไหมฮะ ดันสะกดผิดด้วยนะ Panpada <laughs> โอเค ก็คือจากเมื่อกี้ Panda Chef แล้วก็ตามด้วยเลขเนาะ ตอนนี้ถูกชื่อถูกเปลี่ยนแล้วเป็นเชฟพาด้านะครับ เป็นตามนี้เนาะ เพราะนั้นการเปลี่ยนชื่อใน Weebly ทำได้แน่นอนนะครับ เพียงแต่ว่าในตอนที่แล้วเนี่ยผมพยายามเปลี่ยนในมือถือ แล้วมันติดขัดนะ มันเปลี่ยนไม่ได้ อาจจะเป็นเพราะว่าแอปบนมือถือมันรัวหรือว่าเซิร์ฟเวอร์เขาชะลอช้าไปอะไรเงี้ยนะ เพราะนั้นให้มาเปลี่ยนในคอมพิวเตอร์นะครับ เปลี่ยนอย่างเงี้ยตามขั้นตอนที่ผมบอกเนาะ ทบทวนอีกทีนึง ขั้นแรกล็อกอินให้ได้ก่อน เข้ามาที่ edit เว็บไซต์คือหน้านี้ ไปที่ปุ่ม setting อยู่ด้านบนนะครับ แล้วไปที่ปุ่ม change เลยก็คือจะอยู่ตรง site address ตรงนี้ ไปที่ปุ่ม change ด้านขวานะ พอกด change ไปปุ๊บ เราก็เลือกชื่อของเราตรงนี้และเปลี่ยนชื่อได้เลยนะครับ ก็หวังว่า EP นี้ก็จะตอบคำถามแล้วว่าเปลี่ยนชื่อ Weebly ได้ยังไงนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขในการทำออนไลน์ครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ